9กับ8เฮานับเอา
บ่9กับ8
คือสิแม่น17
เห็นบ่
เปื้อนเนาะ เปื้อนเนาะ กุ้งตัวเดียวนี่
เปื้อนน้ำหยัง
บ่กุ้ง
กุ้ง
กุ้งเขาแช่น้ำแข็ง กินแห้ง
ฝนตกโอ้ยไม้ข่อยสิบ่เปียกใช่บ่บัดนี้
นั่นบอกว่าชื่อบัวลุก
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเนาะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันมื้อนี้เนาะสาวบุญก็ได้แวะซื้อกระเบื้องพี่น้องเอ้ย แวะซื้อกระหรือว่ากะโหลนั่นแหละเนาะเพื่อมาติด ห้องครัวคือน้องเข็มพี่น้องเอ้ยนี่ทางน้องเพิ่นก็สาบ ด้านนอกแล้วแหละแต่ว่ายังบ่ทันได้ปั่นเนาะตอนนี้ทั้งรถเพิ่นก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วเนาะ มาฮอดพอดี สบุญสินั่นเพิ่นสิก่อน <coughs> กำลังว่าสิไปกี้นี่
เจ้าสิไปสาย
มาปบเจ้าแล้วเจ้าบ่มา ต่อของเต็มรถพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ
เอาเพิ่นมาคนเลย
มาซอยกันคนพี่น้องเอ้
เบ็นก็บ่เอานะ
ยพี่ฮะ
เบ็นเฮาบ่เอาน้ำเขานะ
แม่นบ่ บ่เอากระยาดอกน้ำเฮามีอยู่
ให้เจ้าฮู้จัก
เฮาจ่ายเงินเรียบร้อยละ อันนี้ ฝนตกเนาะ โจมลงมานี่ก่อนก็ได้
พูดไปครับ
ไผสิโจมบัดนี้
ให้ละพระเจ้าแล้วจมมาถึงไปคนเนาะ
เอาล่ะซอยกันดูโจมลงนี่ก่อน
โอ้ เอาสองเลยนี่
โอ้ สองเลยบ่กำนั่นบ่
หมอมันติดกันมันอยากลงไว้
ติดกันอ๋อ เอาไปเลยบ่
บ่กองไว้ก่อน
กองไว้หันก่อนไว้หันก่อนแล้วจังค่อยคนไป
ไม่บ้าตัดมาเพียงหลายแท้นี่
จัก สารฟ้ากระตาด
ข่อยสิเฮ็ดอันนั้น
เหลือสิเอาไปพี่สังอีก
ข่อยเฮ็ดขั้นเบ็ดกบเข้าไปเมื่อไหร่ข่อย
โอ้ ปานนั่นเนาะเจ้านี่ ใส่เบ็ดกบฟังกัน ข่อยโจมได้อยู่บ่นี่เนาะ
ย่อเอา
ลองมาก่อนโอ้เกือบบ่รอด นับน้ำเนี่ยเด้อ คนนับครบอยู่บ่เจ้านับอยู่บ่
บ่ครบเอาให้ไปถามเอาเขาบอก
<laughs>
9กับ8เฮานับเอา
บ่9กับ8
คือสิแม่น17
เห็นบ่
กุ้งตัวเดียวนี่
เปื้อนน้ำหยัง
บ่กุ้ง
กุ้ง
แช่น้ำแข็ง กินแห้ง
ฝนตกโอ้ยไม้ข่อยสิบ่เปียกใช่บ่บัดนี้
บัวลุก
หืม
ว่าเนี่ยเขาบัวมาขายในรถเอาลุกรถ
<laughs> บ่รูปหรอกเจ้าได้กำไรเขากินหน่วยมันเบิดแล้วก็เอากาบไว้ให้เจ้า แม่นเท่าใดเด้ค่านั่นเพิ่นเนาะค่ายกค่ายอ พี่ดู
60,000 กีบ
ฮะ
เอา60,000
โอ้ยคือบ่เอา50พอ ฮะ10 17พอปะ
พ่อบอกม่อมปูนี่เสีย
เด้
แสนกว่านี่
แม่น
ยัง
จบแล้วบัดนี้ คันมีหยังเดี๋ยวก็สิหาเจ้าใหม่
โอเค
50บ่
จ้ะได้
โอ้เอาเพิ่นลดให้50มาขอบใจหลายๆเด้อ
เป็นหยัง
เป็นหยังคนเฮาบริการกันตลอดนะโดยขอบใจเด้อ พี่น้องเอ้ย17แก๊สเรียบร้อย โดยลูกชายพี่น้องเอ้ยจบไปไปจึงได้กล้ามใหญ่ก็เอาซองเด้อ <laughs> เพิ่นไปล่ะพี่น้องเอ้ย น้องเหล่เอาซองเลย ไปเบิ่งกัน มาเป็นที่เรียบร้อย จบบ่ล่ะครบบ่ ไว้นี่บ่ งามอยู่บ่ ฮะหาแนวมาอันนั้นเนาะคันจะมันเปื่อยก็ได้แก๊สมันเปื่อยว่าเป็นหยังดอก
เป็นยังดอกถึกคนยังถึก
ละ ครบเรียบร้อยเห็นบ่ถ้วยทอง
เลยครบ
17แก๊ส สิเหลือหรือบ่พอก็แล้วแต่สร้างแทกมา <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย ฝนตกมาอีกละสร้างเป็นแท้อันนี้เบิ่งนั่งมาพี่กัน เบิ่งก่อน17แก๊สนี่เท่าใดเบิ่งไล่เบิ่งเงินก่อน เบิ่งบินก่อน เบิ่งบินก่อนเด้อจักว่านั่นอยู่ บินเนาะ17แก๊ส บินออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย แก๊สหนึ่งอัน แก๊ส180 บาท70แก๊ส เพิ่นไล่มา 3,000 กับ60 บาทบัดนี้ ยาแนว30 บาทรวมกันแล้วก็พอดี 3,000 กับ90 บาทเนาะจ่ายมื้อเช้าค่ากระเบื้อง ครบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมีแต่ พร้อมทุกอย่างเนาะรอแต่สร้างมาเฮ็ดเท่านั้นบาทนี้ เตรียมพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ย เบิดสะ ดีรวมแล้วเนาะพอดี3เบิด3,090 บาท นะเฉพาะทางอันนี้เนาะเมื่อเช้านี่ จ่ายอันนี้ไปแล้วก็จ่ายค่าข้าวอีก700,000พี่น้องเอ้ย อันนี้กับข้าวก็พอดีเบิดนั่นเติมอันนี้ก็3,000โอ้ตฝนตกวะรอเอาพี่ก่อนค่อย อ๋อ มา พี่ทางน้องๆเพิ่น ลุยเลยบ่ บ่ถือกุ๊บถือหมวกบ่ ได้น้องแหล่เอ้ยขมองเจ้าแข็งอยู่บ่ ทนแดดทนฝนบ่ <laughs> เดี๋ยวปั่น โอ้ <coughs> ทางน้องลาวแล้วล่ะบ่ทางน้องดาวนี่แยงอยู่ก็แต่เช้าเอาไปส่องมันก่อน โอ้โอ้ระวังระวัง ทางน้องดาวเฮา โอ้เฮ็ดระวังหวดหัว <laughs> หวดหัวถวยท้อง ร้อยพี่น้องเลยเนาะ โอ้มีแต่คนแข่งฝน แต่แม่ถวยทองไปหาถือคุบแม่ ในไข่ได้ไหมแม่ จะนั้นไปซื้อขี้มูกจี๊ดจี๊ดอ่ะ เสียบตูดได้เป็นไข่ หมอเพิ่นจัดการได้ ย่านหมอเราหาถือคุบรถ
ย่านเค็ม
เข็มกับหมออยู่น้ำกัน ถือคุบกันไว้ดีได้
ไปได้พากันซึ่งเรื่องของเลยเนาะ เดี๋ยวเจ้าเก็บกลับคืนมาอยู่เจ้า ผมไม่ได้ไปครับ อ้าวผมจักแล้วพวกเรือยานี่จะว่าทำอะไร เกี่ยวนี่แต่กลางคืนนี่ว่าไปเรื่อยอยู่
ลงฟองน้ำให้น้องดาว น้องเหล่ฮะกำลังปั้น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 เนี่ย ตะกี้คือสี่ไปใส่แล้วผู้ที่สี่ ฮะ
โทลำไย
เหลือแค่สาม สู้ๆไอ้ตัวน้องดาวน้องแหล่น้องเตี๋ยทอง เป็นเด็กที่ขยันขันแข็ง ดุมัน น้องเตน้องดาวลงฟองน้ำบ่น้องดาว
กินเป็นเลย
<coughs> เก่งแล้วน้องดาวนี่เหลือน้อยละ ปิ่นใส่อันใดก็ได้เบิด เนี่ย เจ็บเจ้าเป็นผู้เสิร์ฟ ทางนางเดะเขาก็ปั่น ฝนตกฟ้าห้องโอ้โหแต่มันนี่คือสิเบิดมือแล้วฝนมันนี่
ตัวยังงัวๆ โอ้ยสบายเนาะได้อยู่สูงเนาะ
อยู่ชั้นสูง
อยู่สั้นสูงน้องดาวอะทำงานสั้นสูง อ้าว
สนิทกันเลย
ฝนตกอยู่น้องดาวอะ ฝนตกอยู่บ่ต้องสิดมา
โอ้เลยขาถอยทองนี่
อิหยัง
คุ้มขนาดเลยขาถอยทอง
โอ้
คอยมาคุมหมดเลย
ยืนเบิ่งว่าคุ้มกัน ใช่จ้ะ
คอยมาคุมน้องเกดทองคอยมาคุม
เอายัง ไม่ใช่
หาบอนนั่ง
เออ
หาบอนลี่คน
ก็เรียกว่า หาในปั่นน้ำปั่นเฉยข่อย
เจ้าบ่ให้ปันซอยแล้วเจ้าเป็นเมาเดียวเจ้า
ได้ที่
เจ้ามีเจ้า
แล้วก็เที่ยวเทศเอง
ตัดเลยบ่เกี่ยวตัดเลยบ่ให้คิว
เมื่อยคือเมื่อยคือเที่ยว
ไม่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้ว
ขึ้นแล้วปูน ขึ้นไปเดียว ใช่ไปนั่น เราไปลองขึ้นอีก
อ้าวอ้าว ฝนตกอยู่สะน้ำใส่อ้าวเฮ็ดนี่อ้าวอันนี้ <laughs> ผู้เด้อบ่ตอนลงตักน้ำผู้เด้อจังว่ากันนั่นสะใส่กันโลดอยู่ในบ่อน้ำพู้
เอาเด้อให้ทางดาวเลย
<laughs> ลงสองคนโลด มันจังบกไวเด้ สะใส่ผู้นั้นสะใส่ผู้นี้ <laughs> แล้วทั้งนางดาวแล้วล่ะบ่ ฉีดล่ะ ยัง นะเราเอาตั้งที่ก่อน โอ้เกือบนั่ง คากะลิอันนี้หมื่น <laughs> หมื่นโอ้ฝนใส่ตกใส่กกหมักพริกหมักเขือแล้ว ทักปานยังอันนี้ซื้อผู้แว่อยู่ จ้ะ น้องเข็มเลิกโรงเรียนนะว่าอีล่ะ โอ้แต่มันยังนั่งคนละมุมคักแท้นี่
ฝนตกแล้วบ่จักบ่นั่ง
ฝนตกบ่จักว่านั่ง
โดย
มีแต่ผู้เฮาบาดนี้โอ้ เอารถเอากระเบื้องมาส่งอะไรกี้นี่
โดย
ไปจะได้อีหล่ะโรงเรียน ม่วนบ่
โดย
เลิกแต่ดนแล้ว
หาก็เลิกโอกินี่
เอาก็เลิกที่นี่
โดย
สบายดีแล้วว่าเจ้านางน้อยฮะ
สบายดี
หมู่หลายแล้วเนาะเข้าโรงเรียน
โดย
มีคนไปขายของอยู่บ่
บ่มี
บ่มีบ่
ได้ขายดีเด้โรงเรียน
มีแต่ ครูนั่นแหละขาย
ฮะ
ผู้ขาย
ครูขาย
ครูขาย
ผู้ขาย
ครูขาย
โดย
อ๋อแบบเดียวกับบ้านเฮา
เลย
เพิ่นบ่ให้คนอื่นเข้าไปขายโรงเรียนเด้ครูขายเอง
นี่เพิ่นก็ใหายขาย
ให้ขายอยู่
บ่เพิ่นให้ขายบ่เพิ่นให้เช่าบ่
โดย ก็บ่ได้เช่า
บ่ได้เช่าใครอยากขายก็ไปขายได้
คืออยู่ในบ้านหาบ่ได้เด้ ครูประมูลเอง
อืม โดย
นำบ้าน
นี่เพิ่นก็ใหายขาย
อันนี้เพิ่นให้ขายอยู่อันนี้นะ
จะได้คือยิ้มเปื่อยๆเพิ่นพุ่นน่ะฮะ
<laughs>
บ่เจ้าบ่ได้ลงโรงเรียนบาดนี้ <coughs> แม่บุญก็เฮาล่ะ มีแต่คนเป็นไอมันฝนตกกั้งกันจ้องอยู่บ่ไปโรงเรียนน่ะ
โดย
บ่ได้กั้ง
ถือไปนำแล้วให้เทื่อมันแดดมันหยังก็บ่ได้กั้งหลบฝนหลบแดด
โดย
คือมื้อนี้ฝนตกมื้อนี้เนาะ ตุ๊โอ้มืดฝนมาอีกแล้วปบบ่ทันดอกมื้อนี้ต้นข้าวเอ้ย
โดย
โอ้
คนกำลังเกี่ยวข้าวกับวารินนี่แหละฝนก็ได้
<coughs> ทางนี้ก็ ผู้เกี่ยวข้าวข้าวเปียกเนาะ
โดย
ข้าวเน่าอีกแล้ว
แต่ฝนตกให้มันแบบนี้
ข้าวเปียกข้าวเน่าละ
เออ
เรียนอยู่ห้องป.5 ในครูอาจารย์ก็สอนดีอยู่บ่ล่ะ
โดย
เพิ่นบ่ได้ถามเจ้าบ่บ่อายบ่อยู่ผู้เดียวห้องใหญ่ผู้ใหญ่กว่าหมู่
เพิ่นบ่ได้ถาม
<coughs> โอ้บ่ต้องอายดอกมื้อเข้าโรงเรียนใหญ่แฮ่งคักเป็นจั่งใดซะอาการกินยา
โดยก็ไคแน่
เจ้ากินซุมื้อบ่ยาน่ะ
โดย
บัดมื้อเช้านี้กินยาดีไข้บ่
โดย
โอ้กินแล้วให้มันบุญแต่มันบุญไข้มันบุญก็ยังกิน อันนี้เพิ่นมื้อเปลี่ยนแปลง
กินยาแล้วก็ซ้ำสิเข้าแล้วบัดนี้
กินข้าวแซ่บติกินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บ
นี่เฮ็ดละ
ดีแล้วข้าวแซ่บ
อยู่ดีๆแหละ
ใครก็บ่อยากเข้าเนาะ
โดย
ใครก็บ่อยากเข้าได้เพิ่นเอารถเอากระเบื้องมาส่งกินให้เพิ่นแล้วมันหยังแล้วก็พอดีให้เพิ่นติดกระเบื้องให้เลย
โดยขอขอบคุญขอบคุณอ้ายใจดีเด้อที่ยื่นมือมาช่วยอ้ายอยู่ดีมีแรงความเจ็บได้ความไข้อย่ามีเด้ออ้ายเด้อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปเด้ออ้ายเด้อขออยู่ดีมีแรงอ้ายส่งมาเท่าใดขอให้กลับคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้
โดย
อืม
อสา
ลูกไก่เขาในเฮือนนอนขี่อยู่เฮือนเด้อ
ไปแม่เนาะ
เลยขอบบุญขอบคุณอ้ายใจดีที่เฮ็ดห้องน้ำและเฮือนไผให้น้องก็ขอให้ถึงซื้อยาให้น้องเข็มก็ให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้อ้ายอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจ ให้อ้ายเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปส่งมาเท่าใดก็ขอให้กลับคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ
โอ้ย ไปๆสั่นพุ่นละสิไปพุ่นซะก่อนบัดนี้
ขอบใจเจ้านำเด้อสาวบุญก็ได้โดย
โดยบ่เป็นหยังเนาะ เป็นหยังเป็นหยังคะแนนอยู่ดีมีแฮง
โดย
คะแนนมันรักษาอันความสะอาดให้ได้แล้วก็ทำดีต่อไปบ่ให้ผู้ใหญ่เพิ่นผิดหวัง
โดย
โดย
เพิ่นเฮ็ดหยังก็รู้จักทำความสะอาดเอาเรือนชานเฮาเพิ่นเฮ็ดให้เลยมันปัดมันกวาด
โดย โดย โดย
โดย
มันถู
โดย
บ่แม่นว่าเพิ่นเฮ็ดให้แล้วแล้วแล้วเพิ่นบ่เฮ็ดให้ก็อย่าดอกแล้วแล้วโอ้บ่ได้เดะ
โดยบ่คิดแบบชั้น
บ่คิดแนวนั้น
สิ่งสกปรกอิหยังเป็นขี้เหงื่อใบตองแหละเก็บถิ้มปัด
แหละโดย คิดใช่ว่าเพื่อคันเฮาก็บ่ได้หั้นนะเฮาก็ต้องบรวัตเอา
โดย ข้อยก็เว้าเผื่อไว้หั้นล่ะก็ดีแล้วที่
โดย
โดย
เจ้าว่า
แต่นี่ว่าให้ไปตำครกใช้ยังบ่เอามาได้แพง <laughs> โดย
คันสิตำครกเฮาตำก็ต้องให้มีผ้ารอง
โดย
โดย
กระเบื้องมันจั่งบ่แตกเพราะว่ามัน
โดย
โดย
กรอกๆๆใส่กันแม่นเราสิตำเนาะ
โดย โดย
เราก็ต้องมาหาผ้ามารองก้นครก
แม่น
โดย
เราจั่งตำมันจั่งบ่นั่นเพราะว่ากระเบื้องมันสิละคอนเด้
โดย โดยขอบใจเด้อ
เนาะ โดยบ่เป็นหยังเนาะ
ที่บอก คันบ่บอกก็บ่จักอีหลีแหละ
เคยได้
<laughs> แต่ว่า
โดย
เนาะ <laughs>
ก็
มันทำความสะอาดเอามันจังผู้ใหญ่เพิ่นที่เฮ็ดเพิ่นให้มาแล้วเพิ่นเห็นเฮารักษาดีเพิ่นก็ภูมิใจหั้นนะ
โดย โดย
โดย
บ่แม่นว่าเพิ่นเฮ็ดให้แล้วล่ะ
โดย
เฮาบ่นั่นเพิ่นก็โอ้เฮ็ดให้ซื่อๆก็บ่จักความทำความสะอาดเป็นหยังเพิ่นอยากหยังอยากขอบคุณบ่
โดยโดยโดย โดย โดย เอ้ยขอบคุณนะ
เอาให้เพิ่นไหมให้เพิ่นโอ้ยเพิ่นอยากขอบคุณ
เลยลืมเพิ่นจะขอบบุญขอบคุณ
เออ ก็โลกันไฟเออ
บ่ได้กะโลเงินไผเอาซะเพิ่นอยาก
เออ
ก็เลยเงินไผ
พ่อใหญ่เอามาให้อีก
ขอบคุณ
พ่อใหญ่ใจดี
แล้ว
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่หนูคำสอนกับแม่บุญพ่อใหญ่ใจดีที่เฮ็ด ห้องน้ำเฮือนไผให้ลูกให้เต้าก็ได้ให้บุรีแม่งบ่เจ็บแพงกูไหลมีให้เพิ่นแหวนคันยืนลงมาได้ขอให้กลับคืนไปหาแล้วตาเท่าเด้อสา
โอ้ยเพิ่นอยากขอบคุณขอบคุณญาติ
ธุ
โดย
ใหม่แม่อยู่
โด ย
โดย
พี่น้องเอ้ย อ่ะแม่บุญสิไปก่อนจ้ะมื้อนี้สบายดีลูก
โดยสำบายด
สำบายดี
โอ้ยสีบายดี
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โอ้ยโอ้รู้จักบอกอีกขอบใจขอบใจเจ้าก็ตั้งใจเรียนเด้อ น้องเข็มคือกันเด้ออีหล่าเด้อตั้งใจเรียน
โดย
เรียนให้มันเก่ง มันจึงจะได้ไปทำงานทำการได้นะ อ่ะไปก่อนบัดนี้เอาพี่กัน พี่น้องเอ้ยเนาะมาหาเพิ่นก็โอ้ยครอบครัวแม่น้องเข็มก็ได้ ผู้ทั้งน้องดาวก็กำลังอันนั้นอยู่อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สบุญศิลา พี่ลาน้องไปสะก่อนขอบคุญขอบคุณไปทั้งอ้ายใจดี ที่ซื้อกระเบื้องเลือกกะโลมาติดห้องน้ำให้น้องเข็มเนาะขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญให้มาสำใดก็กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปโดนๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปสะก่อนพ้อกันในคลิปหน้าสบายดี